เรื่องที่จะเล่าในวันนี้อาจจะฟังดูไม่เป็นมงคลนัก แต่ถ้าเรารู้ไว้ก็ไม่เสียหลาย แบบที่เขาว่า รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนั่นแหละครับ เป็นเรื่องที่คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฏ์ซึ่งรู้กันอยู่ว่า ในอดีตนั้นเนี่ยคุณชูวิทย์เป็นนักธุรกิจสถานบันเทิง แล้วก็ผันตัวมาเป็นนักการเมือง ก่อนที่จะประกาศเลิกเล่นการเมือง คนที่ชอบติดตามข่าวจะสังเกตเห็นว่า เวลามีข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องของคุกของตาราง นักข่าวก็จะชอบไปสัมภาษณ์คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฏ์ เพราะว่าคุณชูวิทย์มีประสบการณ์ตรง ก็คือเคยต้องโทษจำคุกมาแล้วถึงสองครั้ง ซึ่งอันที่จริงคนมีสตังค์อย่างคุณชูวิทย์ ถ้าจะคิดหลบหนีไปอยู่เสียที่ต่างประเทศ แบบที่คนมีเงินหลายคนเขาทำกัน แกก็เลือกที่จะไม่ทำ ยอมรับชะตากรรม ก้มหน้าเข้าไปอยู่ในคุก แล้วพอพ้นโทษมา แกก็สามารถเชิดหน้าพูดกับคนทั้งหลายได้อย่างเต็มภาคภูมิ เรื่องที่จะเล่านี้ก็นำมาจากที่คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฏ์โพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก ด้วยตัวเอง เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้องขออภัยนะครับที่จะต้องเอ่ยชื่อบุคคลบางคนตามที่คุณชูวิทย์โพสต์ไว้ โดยไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่น ที่นำมาเสนอก็เพราะว่ามีความจริงบางอย่างที่บางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนถึงชีวิตในเรือนจำ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชูวิทย์ กมลวิศิษฏ์ อดีตนักการเมืองและนักธุรกิจกลางคืนชื่อดัง โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก หัวข้อ เรื่องแปลกแต่จริงในเรือนจำ มีเนื้อหาดังนี้ครับ ในฐานะเป็นศิษย์เก่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ จึงขอชี้แจงแถลงไขให้สาธารณชนเข้าใจแบบตรงไปตรงมา อย่างที่เคยเขียนไว้ในหนังสือเหลี่ยมคุก ไม่ใช่พูดโดยไม่รู้หรือว่าเข้าข้างกัน หนึ่ง มีคดีที่ไหนขึ้นศาลที่นั่น ติดคุกที่พื้นที่นั้นๆ เช่น ไปก่อเรื่องหรือถูกฟ้องคดีอาญาในกรุงเทพ ขึ้นศาลอาญารัชดา หรือศาลอาญากรุงเทพใต้ตรงเจริญกรุง แล้วไม่ได้ประกันหรือคดีสิ้นสุด ก็จะต้องไปติดคุกที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ หากคดียาเสพติดไปทัณฑสถานบำบัดกลาง หากเป็นผู้หญิงไปทัณฑสถานหญิงกลาง แต่ถ้าถูกจำคุกเกิน สิบห้า ปี ไปเรือนจำคลองเปรม หากหนักกว่านั้นไปเรือนจำบางขวางที่รับนักโทษหนักอุกฉกรรจ์ทั่วประเทศ ปัญหาคือพวกไม่ได้ประกันตัว มีสถานะว่าขอชอหรือขังชาย หากเป็นขอยอหรือขังหญิง พวกนี้คือแบบเพนกวินและพวกที่มีสถานะขอชอ ซึ่งถือว่ายังต่อสู้คดีอยู่ ศาลยังไม่ได้ตัดสินว่าผิดหรือถูก แต่ถูกเอาไปขังรวมกับพวกนช หรือนักโทษเด็ดขาดชายที่คดีสิ้นสุดแล้ว กระบวนการทางกฎหมายจบแล้ว ได้ใบเด็ดขาดจากศาลมาแล้ว การไปขังรวมกันทำให้ต้องใช้ชีวิตร่วมกัน ย่อมไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องตามหลัก ทั้งกฎหมายและสิทธิตามรัฐธรรมนูญ แต่ด้วยกรมราชทัณฑ์มีงบประมาณจำกัด พื้นที่จำกัด จึงจำเป็นต้องขังรวมกัน การติดต่อสื่อสารหรือส่งจดหมายใดๆออกมา ต้องถูกตรวจเซ็นเซอร์ทุกฉบับ แม้แต่นักโทษต่างชาติเขียนภาษาอังกฤษก็ต้องถูกเซ็นเซอร์หมด ไม่มีทางจะเอาจดหมายออกจากเรือนจำโดยไม่ผ่านตาหรือไม่ถูกอ่านจากผู้คุมได้เลย จะฝากคนออกมาก็ไม่ได้ เพราะต้องถูกค้นตัว ห้ามนำของออกยกเว้นของส่วนตัว ที่ทนายอานนท์เขียนคงอยู่ในช่วงไปศาลหารือกับทนาย เพราะตัวเองเป็นทนายด้วย ก็คงได้โอกาสเขียนจดหมายน้อยออกมาได้ สาม หลังปิดขังตั้งแต่บ่ายสามโมงถึงหกโมงเช้า สิบห้าชั่วโมง เหมือนอยู่ในกรงขังที่ถูกปิด ไม่ว่าจะไม่สบายหรือตาย จะไม่มีทางเปิดห้องขังจนกว่าจะเช้า ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของผู้คุม และประโยคนี้ครับท่านผู้ชมครับ เพิ่งทราบจริงๆ ฟังดูแล้วก็น่าขนลุกนะครับ คุณชูวิทย์บอกว่า หากตายก็ทิ้งไว้อย่างนั้น คนข้างๆต้องนอนข้างศพ ยันเช้า ที่บรรดาสามนิ้วย้ายจากเรือนจำพิเศษธนบุรีมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ จะต้องถูกส่งตัวไปแดนสองโดยทันทีเพื่อกักตัวเหมือนคนอื่นที่เข้าคุกมาใหม่ แม้แต่เยี่ยมญาติก็ทำไม่ได้ หรือจะพบทนายก็ต้องผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เท่านั้น แต่เที่ยวเข้าไปเอาตัวถึงในห้องขังตอนดึกแล้วอ้างว่าเพราะมาจากเรือนจำพิเศษธนบุรีจึงต้องตรวจโควิดกันตอนดึกๆดื่นๆมันผิดวิสัย เรือนจำทุกที่ล้วนไม่ใช่พื้นที่เสี่ยงแต่อย่างใด ทำอะไรพิลึกพิลึกทั้งทั้งที่รู้อยู่ว่า บรรดาสามนิ้วเป็นนักโทษการเมือง เพนกวินและพวกเขาธรรมดาที่ไหน พวกนี้เป็นของแสลงในคุกหากเป็นอะไรไป คนเดือดร้อนก็คือผู้บัญชาการเรือนจำกฤษกระแสทรัพย์ต้องรับผิดชอบ อย่าไปทำเรื่องแปลกๆเลยครับเดี๋ยวเขาจะหาว่ากลั่นแกล้งกัน ทั้งหมดนี้อ่านจากโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฏ์ทุกถ้อยกระทงความไม่ได้ตัดไม่ได้ต่อ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าที่ต้องเอ่ยชื่อบางคนนั้นเพราะคุณชูวิทย์เล่าไว้และเป็นข้อเท็จจริงที่สังคมทั่วไปรับรู้เป็นสาธารณะ ท่านผู้ชมครับ คุกเป็นที่ซึ่งคนปกติทั่วไปไม่ปรารถนาที่จะเฉียดใกล้แม้กระทั่งจะได้ยิน ทางที่ดีที่สุดก็คือ อย่าทำอะไรที่เป็นสิ่งผิดกฎหมายเป็นดีที่สุดครับ ขอบคุณ เฟซบุ๊ก ของชูวิทย์ กมลวิศิษฏ์